ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ เราก็จะมาเก็บเบ็ดแล้วครับ เราใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ผลจะออกมายังไงนะครับ อันนี้เป็นสภาพท้องทุ่งนานะครับ ท้องทุ่งนาในยามเช้าครับ เวลาประมาณหกโมงเช้า ก็มาร่วมลุ้นร่วมชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้คือบรรยากาศหมอกยามเช้าเลยนะครับ ในพื้นที่ตำบลหนองหมีอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยววันนี้จะหมานไหมครับ จะรอดแห้วหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้ไม่รอดปลาเข็งครับ แต่ก็ปักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่ามาคนเดียวครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวดูเสร็จค่อยมาเก็บแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นคันสุดท้ายที่ปักนะครับ เป็นครับ เงียบกริบครับ เมื่อคืนนี้ไม่ได้มาดูครับคุณผู้ชม ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ฝั่งนี้โดนปลาเข็งหมดเลยนะครับ เมื่อวานนี้โดนปลาเข็งหมดเลย อยู่ตรงทุ่งนา น้องๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์บอกน้าน้าน้าข้ามมาใส่ฝั่งนี้นะครับ แต่เราก็กลัวไม่รอดปลาเข็งครับคันนี้เป็นไงครับ อือหือยังอยู่ดีครับ ไปไปชมกันต่อครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นไงครับ ก็ยังอยู่ดีครับ โอ้จะรอดแห้วหรือเปล่าคุณผู้ชมครับแบบนี้ แถบนี้เราปักเป็นเหยื่อปลาเข็งหมดเลยนะครับเก้า เก้าตัวเมื่อวานนี้เราได้ปลาเข็งมาเก้าตัวนะครับ เราปักเป็นเหยื่อปลาเข็งทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีปลาช่อนติดสักตัวไหมนะครับ เพราะว่าคุณลุงที่แกมาใส่เบ็ดนะครับ แกมาทำนาแกมาใส่เบ็ดแกบอกว่าให้ให้เอาปลาเข็งเกาะเลยนะฮะแต่มันจะเป็นผลหรือเปล่านะครับ ยังเงียบกริบเลยครับ โอ้นี่ก็ยังเงียบครับคุณผู้ชมครับอ้าวจะรอดแห้วหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ ดูกันไปพร้อมกันยาวๆเลยครับคุณผู้ชมปึ๊บคันนี้เป็นไงครับคันนี้ก็ยังเงียบครับ ขี่รถผ่านมารู้สึกว่ากบจะกระโดดลงไปน้ำโตนลงตาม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 เลยนะครับ อืมแล้วทำไมตรงนี้เราไม่ได้ใส่วะจริงเหรอไม่มีร่องรอยใส่ทำไมมันเป็นตะใส่แท้ไม่ได้ใส่จริงๆด้วยครับคันนี้ก็เหยื่อปลาเข็งครับเหยื่อหายครับ เป็นไงครับ อืม เงียบกริบเลยครับ โอ้ โหปลาขึ้นเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ ปลาขึ้นเยอะมีแต่ตัวปลาเก็บเลยครับขึ้นวืดวืดเลยครับ อ่ะ โอ้ เอาเอาคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรนี่ครับโอ้คันเบ็ดเราครับคันเบ็ดเราครับโอ้คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอ้คันเบ็ดงอลงไปเลยครับ คุณผู้ชมครับคันเบ็ดเรางอเลยครับคันนี้ครับ โอ้โห ทำไมไม่ขยับครับ โดนหรือเปล่าครับ โอ้โดนโดนครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ มันคือปลาดุกครับคุณผู้ชม โอ้แต่มันน่าจะตายแล้วครับ โอ้โหดูคันเบ็ดเราครับ เอ้ากบลงไปอีกแล้วครับอือ โอ้ยยังอยู่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอถอดคันเบ็ดก่อนครับ ไม่ขึ้นครับคุณผู้ชม อือ โอ้เสียดายครับตายแล้วครับ มันคือปลาดุกครับคุณผู้ชม ทำไงดีครับ โอ้โห โอ้ตัวปลาเอฟแล้วครับเสียดายจัง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ มาคนเดียวครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห โอ้โหเหยื่อปลาเข็งทำพิษครับอืม มันคือเหยื่อปลาเข็งครับคุณผู้ชมครับอืม โอ้โหถ้าใส่เหยื่อปลาเข็งนี่กินหมดเลยครับโอ้โหปลาดุกตัวปลาเอฟเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห ดูครับคุณผู้ชมครับอืม โอ้รอดแห้วแล้วครับคุณผู้ชมครับอืม คันเล่นสักคันเบ็ดเราโค้งเลยครับโอ้โหโก่งเลยครับ ทำไงดีครับ เดี๋ยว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  วางครับอือโอ้โห โอ้โห อือ อยู่เลยครับอือ เออน่าจะเป็นที่เบ็ดเราตัวอันใหญ่เกินไปหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ ดูครับคุณผู้ชมครับอือ โอ้โหโดนปลาเข็งครับเป็นเหยื่อปลาเข็งครับคุณผู้ชม เป็นเหยื่อปลาเข็งครับอือ เดี๋ยวผมขอล้างครับ อือ โอ้ได้ผลจริงๆครับถูกของคุณลุงที่บอกครับ อือ อือ ดูครับคุณผู้ชมครับอือ มันเป็นเหยื่อปลาเข็งครับ เพิ่งตายด้วยครับอือ โอ้เสียดายครับเรามาสายเกินไปหรือเปล่าครับ โอ้ เป็นเหยื่อปลาเข็งครับคุณผู้ชมครับ โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วครับคุณผู้ชมครับอือ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มครับ โอ้โห มาดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับ อือหือ หลังจากที่เหยื่อปลาเข็งครับเหยื่อปลาเข็งเรามีเก้าทั้งหมดเก้าคันครับใส่เป็นเหยื่อปลาเข็งไว้ อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ ไม่โดนครับเงียบกริบครับ อืม เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังครับคุณผู้ชมครับ โอ้ปลามันขึ้นอยู่นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็เหยื่อปลาเข็งครับเรียบร้อยครับไม่มีครับ เมื่อวานนี้ใส่เบ็ดแล้วโดนแต่ปลาเข็งนะครับทั้งหมดเก้าตัวนะครับ คุณลุง ที่แกมาทำนาแกบอกเฮ้ยไม่ต้องใส่ อันนี้นะครับแกบอกให้เอาปลาเข็งใส่ครับเป็นผลนะครับโอ้จะมีอีกหรือเปล่าครับ อืม แต่เบ็ดมันเป็นเบ็ดตัวเล็กครับวันนี้ที่เอามาเป็นเบ็ดตัวเล็ก อืม คันนี้เป็นไงครับ คันนี้เป็นไงครับคันนี้ก็เหยื่อปลาเข็งนะครับ โอ้โหโดนคาบซิดเลยครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ มันเฟี้ยงเบ็ดเราขึ้นมาข้างบนเลยครับอือไม่โดนครับอึ๊บ ยังไม่โดนครับ เดี๋ยวเหยื่อปลาเข็งเหลืออีกสามคันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้โห เฮ้ยคุณผู้ชมครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วแต่ทำไมมันขึ้นมาถึงโคกครับตัวนี้เหยื่อปลาเข็งนะครับ ทำไมมันขึ้นมาข้างบนครับไม่ใช่ เฮ้ย กบลงไปอีกแล้วครับ โอ้คุณผู้ชม ทำไมเป็นแบบนี้ครับ ผมใส่อยู่ตรงโน้นนะครับ แต่มันขึ้นมาพันข้างบนได้ยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว เอ้ยนี่เบ็ดมันอยู่อย่างนี้ครับคุณผู้ชม เบ็ดมันขึ้นอยู่ข้างบนครับ เอ้ยไม่ใช่กบ โอ้โหน่าจะเป็นกบกินครับตัวนี้ โอ้ย โอ้โหมันขึ้นมาข้างบนเลยครับคุณผู้ชม มันน่าจะเป็นกบครับ โอ้โห อะไรเนี่ย นู่นครับผมใส่อยู่ตรงโน้นครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยครับ อืมน่าจะเป็นกบครับตัวนี้ครับเป็นเหยื่อปลาเข็งครับเหยื่อปลาหมอ อืม โอ้ เดี๋ยวครับอีกอีกอีกคันหนึ่งเป็นเหยื่อปลาเข็งครับ อีกคันหนึ่งเป็นเหยื่อปลาเข็งเดี๋ยวดูก่อนครับดูก่อนดูก่อน ดูก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ใช่เหยื่อปลาเข็งไหมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็หายครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับดูแบบยาวๆไปดีกว่าครับ <coughs> อันนี้ใส่แบบคู่กันก็ไม่โดนครับคุณผู้ชมครับ ไม่โดนครับนะครับ อันนี้เหยื่อปลาเข็งคันสุดท้ายครับ เป็นไงครับ คันไม่โกงเท่าไหร่ครับ แต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าจะโดนดึงครับคุณผู้ชมครับ อยู่ไหมครับ โอ้ยไม่อยู่ครับ อือหือ โอ้โหถ้าเป็นเหยื่อลูกฮวกนี่น่าจะแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห แต่กบกระโดดเยอะนะครับคุณผู้ชม เงียบกริบเลยครับทีนี้ โอ้ บรรยากาศหมายครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศหมายของเรา โอ้ผมมาช้าเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ เมื่อเช้านี้ตื่นสายครับ อือหือ โอ้นกนกนกครับนกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ นกครับนกตัวสวยเลยครับ นี่เป็นไงครับ เงียบกริบครับอ่ะ โอเคครับสรุปวันนี้ครับสรุปยอดครับ ใส่เบ็ดเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ติดปลาเข็งไปเก้าตัวครับ แล้วก็เอาเหยื่อเก้าตัวครับมาใส่เบ็ดครับ โหหลุดไปสามครับได้มาหนึ่งครับ เป็นปลาดุกใหญ่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม